สวัสดีครับผม หลังจากที่ผมได้ปลูกปอเทืองเสร็จเรียบร้อยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง และผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าผมสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย เพราะว่าผมปลูกปอเทืองนี่มันสิเฮ็ดให้ดินงาม แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุหลาย เฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ มันเหมาะแก่การเฮ็ดเกษตรอินทรีย์หรือข้าวอินทรีย์นั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวชมและก็ติดตามผล หลังจากที่ผมปลูกปอเทืองแล้ว และก็ดำเนินการหว่านข้าว โดยข้าวของผมเนี่ย มันก็แล้ง แต่ว่ามันก็ยังให้ความงาม ความเขียวเมื่อถูกฝน โดยที่ผมบ่ต้องเอาน้ำลงนาเลยครับ เพียงแต่ฝนเนี่ยตกมาใส่โปรยๆ หดน้ำคือหดน้ำผัก ข้าวผมก็งาม และก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามผมมาได้เลยครับ สำหรับข้าวของผมนั่นก็ผมหว่านได้เดือนครึ่งแล้วครับผม ผมหว่านตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนา ตอนนี้ก็เข้ามากลางเดือนกรกฎาครับผม พ่อแม่พี่น้องก็สิสังเกตนะครับ ผมสิพาสังเกตเบิ่งว่าข้าวผมเริ่มมีการแตกกอครับ ก็สิให้ความเขียวงามฮะ เห็นบ่ นี่ครับผม ขนาดยังบ่ทันเอาปุ๋ยใส่เลยเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย มีความเขียว อันนี้คือฝนเพิ่งตกมาใส่ บางเทื่อมันก็สิบ่เขียวสม่ำเสมอ เพราะว่าบางจุดก็สิมีการตายแล้ง เพิ่งฟื้นครับ ฝนเพิ่งมาหดน้ำใส่เนี่ย เขาจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ แปลงทางล่างนี่ถือว่าก็มีหญ้าพอสมควร แต่หญ้าพวกนี้เป็นหญ้าผือ ซึ่งบ่ต้องตกใจครับพ่อแม่พี่น้อง สิบ่มีผลในการชะงักการเจริญเติบโตของข้าวเลยครับ ข้าวก็สิสู้หญ้าได้ครับผม ข้าวก็แตกกอดีเด้พ่อแม่พี่น้องครับผมนี่ เบิ่งๆ ครับ เนี่ย เขียวงามฮะ ผมให้เห็นเลยเนี่ย สู้หญ้าได้ครับ เนี่ย หญ้าที่เห็นหมู่เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องย้านครับ เพราะว่าหญ้าพวกนี้เวลามัน แก่เนี่ยมันสิออกดอกแล้วมันก็สิยุบไปเองที่นี่มันก็สิย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยของข้าวเฮาครับ เนี่ยเขาเอิ้นว่าหญ้าผือครับ ครับข้าวผมนี่ก็ ถือว่าโอเคครับ บ่มีน้ำเลยผมบ่เคยเอาน้ำใส่ครับแต่กอดีครับหลังจากที่ปลูกปอเทืองแล้วฮะนี่ให้เบิ่งกันชัดๆครับผม เนี่ยเข้าเดือนประมาณเดือนครึ่งนี่ครับผมนี่ แต่กอบักใหญ่เดี๋ยวพวกนี้เขาสิถ้ามีน้ำมาขังปุ๊บเขาสิจด คือเขาสิแตกกอนี่สิจดหากันเองครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดแต่หัวปีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับอานิสงส์ของการเฮ็ดปอเทือง มันจะดีหม่องนี้ครับ เราก็สิ่งสำคัญพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องย้าน ว่าปอเทืองนี่จะหงำหรือ จะเกิดแซมเข่าเราเฮ็ดให้ เข่าเฮาคือมีปัญหา ว่ามันเป็นวัชพืชนั่นมันบ่แม่นเด้อครับผมนี่ครับเขียวบ่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับผมอันส่วนนี้ผมกับบ่ทันมาสามเนาะ มองใดที่มันเป็นหลุมเป็นบวกนี่เข่าสิบ่ค่อยเกิด มันตาย ฮะตอนฝนตกมาใส่ครับนี่บ่ทันใส่ปุ๋ยเลยเด้ครับ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ครับพี่ ผมให้เบิ่งแตกกอคักบ่นี่แตกคักอีหลีเลยครับเนี่ยพอ ถ้าเฮาใส่ปอเทืองเรานี่บ่ต้องห่วงบ่เฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ยเลยก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งเอาครับ เนี่ยงามอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละ ผลของการปลูกปอเทือง เป็นปุ๋ยพืชสดครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ ผมจะเกี่ยวขายเนาะสิปลูกขายเมล็ดพันธุ์ครับเนี่ยแตกกอแตกหยัง โอ้อันนี้จุดนี้มันจะเป็นจุดที่ดินมันชุ่มชื้นเนาะ เขานี่ จะสูงจะใหญ่ไวฮะเห็นบ่ เนี่ย พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วง สิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้เนี่ย ว่าสิเฮ็ดนาบ่ใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็สิบ่ใส่ปุ๋ยสิบ่ใส่ฮอร์โมนใส่หยังคือผมสิหว่าน แล้วก็ ถาเกี่ยวเลยครับคือปอเทืองผมนี่แหละครับ และ ข้าวผมนี่มันงามเกินคาด เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องความเขียวของมัน นี่ หญ้าก็ยังเขียวงามครับนี่ ฮะเห็นยังครับ รับข้าวอยู่ใต้ร่มไม้นี่เดี๋ยวผมก็ต้องมาลกแล้วก็เอาไปสามฮะ เอาไปซ่อมแซมข้าวที่มัน บ่เกิด เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันหนาจั่งซี้ก็บ่ดี ข้าวมันสิล้มครับ ส่วนใหญ่มันสิบ่ได้ผลผลิตถ้าข้าวหนาและก็อยู่ใต้ร่มไม้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับความแข็งแรงของข้าวที่ผ่านการปลูกปอเทืองนะครับผม คือผมได้ปลูกปอเทืองในที่นาบริเวณนี้เนาะ ขนาดอยู่ใต้ร่มต้นเนี่ย ต้นยูคาลิปตัสซึ่งเป็นต้นไม้ที่ดูดน้ำได้เก่งที่สุดครับ ข้าวก็ยังมีความเขียวครับผม ขนาดบ่ทันมีน้ำเลยเด้ครับ นี่พ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็บ่ตายก็ยังแข็งแรงได้ เพราะว่าอยู่ทางล่างเนี่ย มันมีอินทรีย์วัตถุก็คือเป็นปุ๋ยจากปอเทือง และปอเทืองได้มีการบำรุงดินให้เฮา มันจะเฮ็ดให้ข้าวบ่ตายฮะ พอเขางอกออกมาเลย เขาก็แล่นหากินปุ๋ยอยู่ใต้ดิน โดยที่เฮาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับ ขนาดดินแห้งๆ ปานนี้ก็ยังงามครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ผมหว่านข้าวหนาครับ ขนาดผมหว่านหนาๆ เด้ พ่อแม่พี่น้องเห็นยัง ข้าวก็เขียวตึ๊บงาม บ่มีว่าต้องแย่งอาหารกันเลย เพราะว่าทางล่างเนี่ยมันมีอินทรีย์วัตถุ เป็นดินปลูกปอเทือง ซึ่งปอเทืองเขามีความสามารถพิเศษในการตรึงไนโตรเจน ตรึงแร่ธาตุอาหารต่างๆ ฮะ เนี่ยแทบสิบ่มีหญ้าเลย ขนาดผมหว่านข้าวหนาเด้ พ่อแม่พี่น้องเห็นยัง นี่ครับ ข้าวผมงามงาม เขียวฮะ ผมให้เห็นกันจะๆ เลย เนี่ย หว่านปานกล้าฮะ บ่ต้องย้านครับ เนี่ยครับ เห็นยังครับพ่อแม่พี่น้องครับ เนี่ย งามบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เป็นย้อนปอเทือง เห็นบ่ นี่แหละครับ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่ ผู้ที่สนใจอยากเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ โดยที่บ่ใส่ปุ๋ย 100 เปอร์เซ็นต์ หันมาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดตามผมเด้อ เนี่ย ผมเริ่มจากการหว่านปอเทือง แล้วมาสู่กระบวนการหว่านข้าวนี่เป็นนาหว่านครับ ข้าวผมงามอีหลีเด้ ถ้าน้ำมาขังเต็มเนี่ย บ่ต้องห่วงครับ ข้าวเนี่ยมันจะแซงหญ้า มันจะแตกกออย่างงามแบบอัศจรรย์เลย บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็พิสูจน์ให้เห็นได้ว่า การเอาปอเทืองมาหว่านเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดนี่ มันจะเฮ็ดให้ดินเฮามีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ได้ปุ๋ยพืชสดก็ได้ เฮาสิเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสด หรือว่าสิปลูกขายคือผมก็ได้ ขายเมล็ดพันธุ์ก็ได้เทิงเงินจากขายปอเทือง และก็ได้เฮ็ดนาเฮ็ดข้าวขายครับ ท่านก็สิเห็นแล้วว่าข้าวของผมนี่มันสิงาม แม้นผมสิหว่านหนาคือปานตกกล้าก็ตามฮะ เดี๋ยวพวกนี้ผมอาจสิได้ขายเป็นกล้าก็ได้ และผมเองก็อยากให้พ่อพี่แม่พี่น้องเนี่ยนำไปเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าผมตั้งเป้าไว้แล้วว่า ผมสิเฮ็ดนาบ่ใส่สารเคมีเลย 100 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็บ่ใส่ปุ๋ยเลย บ่ใส่ฮอร์โมนเลย ผมสิหว่านแล้วผมสิไปถ่าเกี่ยวเอาเลยฮะ โดยผมใส่เพียงแค่ปุ๋ยปอเทืองผมเนี่ย ปุ๋ยพืชสด หลังจากที่ผมหว่านแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วเอาไปขายเป็นเงิน แล้วผมก็อยากให้พ่อพี่แม่พี่น้องนี่ ไปลองปฏิบัตินำไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ สำหรับคนที่ชอบงานด้านเกษตรอินทรีย์ แล้วเฮาก็มาพัฒนาข้าวอินทรีย์ เพราะผมเชื่อมั่นเลย ข้าวหอมมะลิที่ผลิตจากการบ่ใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมเอาข้าวหอมมะลิสุรินทร์ได้ครับเนี่ย มาผลิตในสารคามนี่ ก็หอมบ่แพ้ข้าวหอมสุรินทร์เลยครับผม และก็ฝากให้พี่น้องนำไปศึกษาและก็นำไปเฮ็ด แล้วก็มีผลจั่งใดก็ให้มาบอกผมนำแน่ และก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ